สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สวนเกษตร 1 ไร่นะคะ กับต้นนุ่นเนาะค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาว่าสิปลูกผักไฮโดรโปนิกเนาะค่ะ อันนี้เฮาก็เพิ่งเริ่มต้นเนาะค่ะ เริ่มต้นทำสวนเกษตร 1 ไร่ของเฮาบ่ได้ปลูกผักแต่ในกระถางในถุงเนาะค่ะ อันนี้ก็มีคือกันเด้ ผักในกระถางในถุงนี่เฮาก็ปลูกไปแล้วเนาะค่ะ บาดทีนี้เฮาสิมาลองเบิ่งการปลูกผักในน้ำของเฮานี่สิเป็นจั่งใด มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งต้นกล้าเนาะค่ะ ผักสลัดเนาะค่ะ กับต้นขึ้นฉ่ายเนาะค่ะ นี่เฮาลองปลูกครั้งแรกเนาะค่ะ สำหรับสวนเกษตร 1 ไร่เนาะค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เฮาเคยปลูกมาแล้วเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดปลูกผักไฮโดรโปนิกนี่แหละ แล้วเฮาก็หยุดไปพักหนึ่ง ทีนี้เฮาก็เลยสิมาเริ่มต้นใหม่เนาะค่ะ กับสวนเกษตร 1 ไร่เนาะค่ะ ปลูกผักไฮโดรโปนิกเนาะค่ะ บางคนก็เอิ้นไฮโดรบล็อก ไฮโดรโปนิก หรือว่าปลูกผักในน้ำ ปลูกผักน้ำนิ่ง แล้วแต่เนาะค่ะ แล้วแต่ผู้ใดสิเอิ้นเนาะค่ะ อันนี้ของเฮานี่ลงทุนไปแล้วเกือบ 800 บาทเนาะค่ะ ได้กล่องมา 10 กล่องเนาะค่ะ แล้วก็ได้ในผักขึ้นฉ่ายเนาะค่ะ แล้วก็ได้ปุ๋ยนะคะ ได้ถ้วยนี่เฮามีอยู่แล้วเนาะค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆ ก็คือเป็นพวกทัพพีคนเนาะค่ะ แล้วก็ฟองน้ำเนาะค่ะ ฟองน้ำได้มาสี่ฟอง แล้วก็ได้ปลูกเนาะค่ะ แต่ว่าพวกชั้นพวกอิหยังจั่งซี้ เฮาบ่ได้คิดเนาะค่ะ ว่าจะใช้งบส่ำใดเนาะค่ะ อันนี้คือเฮาลองเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ปลูกได้ส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้น อันนี้คือลงทุนไปแล้วประมาณ 800 กว่าบาทเนาะค่ะ ได้ 10 กล่อง แล้วก็ได้ปลูก แล้วก็มีปุ๋ยนำเนาะค่ะ ผู้ใดอยากเริ่มต้นนะคะ กะลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้คือเป็นแนวทางเนาะค่ะ เฮาก็ยังบ่รู้ว่าผลผลิตออกมานี่เฮาสิไปขายไส หรือว่าเฮ็ดจั่งใดต่อไปเนาะค่ะ แต่ว่าหลักๆ ก็คือเฮาเน้นปลูกกินเองนะคะ ถ้าผู้ใดอยากปลูกเริ่มต้นจาก 10 กล่องเนาะค่ะ ทุนบ่น้อย ใช้ทุนบ่น้อยเด้อพี่น้อง 800 กว่าบาทนี่คือได้แต่อุปกรณ์การปลูกเนาะค่ะ แต่ว่าทีนี้ปุ๋ยเฮาก็ต้องซื้อเรื่อยๆ เพราะว่าเฮาผลิตเองบ่ได้เนาะค่ะ กะพี่น้องก็ลองเบิ่งนะคะ เปรียบเทียบ ถ้าปลูกผักไฮโดรโปนิกนี่คือต้องมีทุนเนาะค่ะ เพราะว่าปุ๋ยต้องซื้อ น้ำต้องใช้ตลอดเนาะค่ะ อากาศจะแตกต่างกับผักที่เฮาปลูกในดินเนาะค่ะ ปลูกผักในดินก็คือผสมปุ๋ยเอง ปลูกเองนะคะ ใส่ปุ๋ยขี้งัว ขี้เป็ด ขี้ไก่ได้เนาะค่ะ แต่ว่าผู้ที่จะปลูกผักไฮโดรต้องคิดดีๆ ก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าใช้ทุนจำนวนมาก แล้วก็ไม่รู้จะไปขายให้ใคร เพราะว่า พี่น้องบ้านเฮาส่วนใหญ่กะจะบ่ค่อยกินผักสลัด บางคนบางหมู่บ้านเนาะค่ะ ต้องหาตลาดที่มันกว้างๆ ใหญ่ๆ อย่างเช่นร้านอาหารนะคะ ร้านสเต็กบ่ ร้านเฮ็ดแหนมเนืองปลาเผาที่เพิ่นใส่ผักสลัด หรือว่าแปรรูปเองเนาะค่ะ เฮ็ดเป็นสลัดโรลขายเอง แล้วก็อะไรชีสแฮมที่มันใส่ผักเนาะค่ะ หรือว่าเมนูที่มีผักต่างๆ เนาะค่ะ หรือว่าเฮาจะไปใส่กับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นจั่งซี้เนาะ พี่น้องก็ลองคิดเบิ่งเนาะค่ะ ว่าปลูกแล้วจะรอดหรือบ่รอดเนาะค่ะ หรือว่าสิเฮ็ดจั่งใด หรือว่าปลูกกินเองนะคะ หรือว่าบางคนปลูกแบบเป็นงานอดิเรก วัยเกษียณ อันนี้ก็บ่มีปัญหาเนาะค่ะ เพราะว่าเขาเจ้าปลูกแบบเน้นความสุขเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับเฮา เฮาเน้นปลูกกินเอง แล้วสำหรับตัวพี่น้องปลูกแบบใดเนาะค่ะ ก็ลองคิดเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ก่อนสิปลูกเนาะค่ะ นี่แหละ มื้อนี้เฮากะมาคำนวณต้นทุนเนาะค่ะ การปลูกผักไฮโดรเนาะค่ะ ชุดแรกเนาะค่ะ 10 กล่อง ยังบ่ได้กินผักเด้พี่น้อง ชุดแรก 10 กล่อง หมดเงินไปแล้ว 800 กว่าบาทนะคะ โดยประมาณเนาะค่ะ อันนี้ได้เฉพาะอุปกรณ์การปลูกเนาะค่ะ แล้วก็เม็ดพันธุ์เนาะค่ะ บ่ได้ชั้นบ่ได้ฮ้าน ถ้าบวกชั้นบวกฮ้านที่เฮาเคยเฮ็ดนะพี่น้อง ก็บวกไปอีก 1,000 กว่าบาทนะคะ เพราะว่าทุกอย่างต้องมีต้นทุนเนาะค่ะ เฮ็ดการเกษตรซุมื้อนี้ต้องมีต้นทุนเด้อพี่น้องเด้อ ไผบ่มีทุนก็ลำบากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ถามว่าเฮ็ดได้บ่ เฮ็ดได้ แต่ก็จะลำบาก แล้วก็ใช้ภูมิปัญญาที่เฮามีอยู่ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์เนาะค่ะ ค่อยจะไปรอดเนาะค่ะ เฮ็ดเกษตรยุคที่บ่มีเงิน หรือว่ายุคที่ต้องใช้เงินเนาะค่ะ ปรับใช้เอาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องติดตามเนาะค่ะ ช่องบ้านสวนต้นนุ่นเนาะค่ะ กับการปลูกผักเริ่มต้น เฮาก็จะเฮ็ดสวนเกษตร 1 ไร่นี่แหละ บ่รู้ว่าสิเป็นไปในทางทิศใด ตอนนี้ยังบ่ทันได้ทุนเลยนะคะ มีแต่จกทุนเจ้าของเนาะค่ะ ตอนนี้ยังขาดทุนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ